อ่ะก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับเราก็ได้มาต่อเติมทำราวขึงตะข่ายนะครับอ่าวันที่สองแล้วนะครับผม อ่าก็จะเนี่ยครับเตรียมตัวทำนะครับก็จะมีเนี่ยครับต่อจากตรงนี้นะครับอ่าไปนะฮะก็ เวลาตอนนี้ก็เนี่ยครับอย่างที่เห็นเลย ลุยเลยครับผม เวลามีน้อยนะครับ มาถึงเลิกงานมาก็ห้าโมงครึ่งแล้วนะครับก็รีบทำนะครับลงมือทำเพราะมันจะมืดก่อนนะฮะ ครับอันนี้ผมได้เปลี่ยนแบบนะครับจากที่เพื่อนๆเห็นนะฮะจะเห็นไหมฮะว่าผมจะเอาไม้ค้ำกลางนะครับเปลี่ยนรูปแบบนิดนึงนะครับเพราะว่า แบบนี้น่าจะ work กว่านะครับสนิทกว่าอะไรเงี้ยครับ คือขึงตะข่ายได้ได้สนิทแนบแนบกับตัวราวกว่านะครับ อันนี้ผมก็จะตอกลิ่มนะครับเหมือนที่ผมบอกไปนะคลิปก่อนหน้านี้นะครับตอกลิ่มนะครับ ตามรูเสานะครับเพื่อที่จะ ตีตะปูนะครับเอาไม้นะครับยึดกับตัวเสาไว้นะครับผม ก็หลังจากที่ขึงเสากลางเสร็จนะครับตอนนี้ก็จะ หาเสาขนาบข้างนะครับ ขนาบข้างกับเสาปูนนะครับ ขนไม้มานะครับ เลื่อยต่อเลยนะครับอ่าแล้วก็วัดขนาดนะครับ แล้วเราก็จะมาทาบกับเสานะครับอ่าแล้วก็หามุมนะครับเพราะไม้มันไม่ตรงนะครับเราก็ต้องพยายามหามุมนะฮะ ที่ว่าไม้มันแนบกับเสาได้มากที่สุดนะครับนี่ ไม่มี <laughs> ไม่มีกระเป๋าเครื่องมือนะคาบตะปูเอานะ ก็แบบบ้านๆเลยนะครับผมนะ นะครับก็เริ่มตอกนะครับ เพื่อที่จะยึดไม้เข้ากับตัวเสานะครับ เล็งให้เรียบร้อยโอเคแล้วก็ตีได้เลยนะครับ ประมาณนี้ คนเดียวนะครับก็จะทุลักทุเลนิดนึงนะครับ แต่ก็โอเคนะครับทำได้ฮะทำไป เสร็จฝั่งหนึ่งครับก็ทำอีกฝั่งหนึ่งนะครับทำเหมือนเหมือนกันนะครับ ทำแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่า ไม่ได้ยากนะครับทำแบบนี้นะฮะประหยัดต้นทุนด้วยนะครับผมนี่ ก็จะดูเปลืองไม้นิดนึงแต่ก็ไม้เรามีเหลือเยอะนะครับก็จะไม่ได้มากอะไรเท่าไหร่นะครับนะฮะ พอเสร็จนะครับตีขนาบข้างเสร็จนะครับ เราก็มาวางตัวด้านล่างนะครับเป็น ขนาบพื้นกำแพงด้านล่างนะครับ ผู้ช่วยวิ่งผู้ช่วยมานะครับ พอดีผมต้องสปีดภาพนะครับแล้วก็ไม่งั้นก็มันจะเป็นคลิปยาวนะครับก็เลยจะทำเป็นสปีดภาพนะฮะให้เพื่อนๆได้ดูกันอย่างนี้นะฮะน่าจะง่ายกว่านะครับผม โอ ทุลักทุเลครับผู้ช่วยก็มานะฮะผู้ช่วยมามายุ่ง ครับตีครับตีเข้าไปครับอ่า ก็จะตีนะครับตัวกลางนะครับเสากลางยึดกับตัวไม้ที่เป็นขนาบกำแพงด้านล่างนะครับแบบนี้ แล้วก็ตีนะครับให้มันยึดกับ ตัวเสาด้านข้างนะครับตัวไม้ที่ขนาบเสาด้านข้างแบบนี้นะครับ อ่าโอเคแน่นนะครับผมประมาณนี้ อ่า อันนี้ก็อาจจะตีตะปูซ้ำนิดนึงครับรู้สึกว่ามันจะโยกยังไงไม่รู้ นะครับ ซ้ำๆนะครับ อ่าโอเค นะฮะอย่างนี้เลย นะครับ อ่าเสร็จแล้วก็มานะครับเตรียมทำล็อกที่สองนะครับทำเหมือนกันนะครับ อ่า เนี่ยครับตอกริมก่อนนะครับอ่าตามรูเลยครับผมเราก็ตอกเผื่อไปเลยนะครับบางทีไม้มันอาจจะตีไม่ได้ครบทุกรูนะครับอ่าเราก็ตอกริมเผื่อไปเลยครับก็คือตอกให้ได้ทุกรูนั่นแหละครับ อ่าก็แล้วแต่เพื่อนๆครับหรือเพื่อนๆจะวัดไม้ก่อนนะครับหาขนาดไม้ที่มันพอดีก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาตอกริมดูก็ได้นะครับแต่ของผมก็คือริมมันทำง่ายครับก็เหลาทีเดียวไปเลยแล้วก็ตอกให้มันเต็มนะฮะแล้วก็เนี่ยมาเลื่อยไม้เอาทีหลัง นะครับ แล้วแต่ถนัดใครถนัดมันนะครับก็เป็นการประหยัดได้พอสมควรเลยนะฮะอย่างที่ผมบอกนะครับ อ่า เนี่ยก็ตีครับขนาบด้านข้างก่อนนะครับ หรือจะตั้งเสากลางก่อนก็ได้แล้วแต่นะครับอันนี้ก็ไม่ได้วัดอะไรแบบเป๊ะนะครับก็คือแค่ให้มันขึงตะข่ายได้นะครับ เพื่อที่จะแบบว่าป้องกันเรื่องงูนะครับ ป้องกันเรื่องตัวเงินตัวทองมั่งแหละนะฮะงูมั่งแหละแล้วก็ สิ่งที่แบบว่ากวนใจของสัตว์เลี้ยงของเราก็คือพวกเป็ดพวกไก่เนาะ ก็เล้าเป็ดเล้าไก่ก็ทำเหมือนเหมือนกันนะครับ หรือเพื่อนๆมีไอเดียอย่างอื่นนะครับก็สามารถนำมาเสนอได้นะครับมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับว่าเพื่อนๆทำแบบไหนอะไรยังไงนะคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับเผื่อผมจะได้มีไอเดียไปทำเล้าอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจะไปต่อเติมเล้านี้ให้มันดีขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คอมเมนต์มาพูดคุยกันบ้างนะครับผม ครับอ่าโอเคตีขนาบอีกฝั่งหนึ่งต่อเลยครับผม แบบนี้นะครับเล็งเล็งหาไม้ก่อน นะครับ พอได้ไม้ที่ต้องการก็นำมาเลื่อยครับนี่ อันนี้พอดีผมหาตลับเมตรไม่เจอนะ <laughs> ไม่รู้ไปอยู่ไหน อ่ะก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยเริ่มตีนะครับพอได้ขนาดที่ต้องการก็ตีตรงกลางนะครับ อ่าขนาบข้างตีตรงกลางนะครับเพื่อนๆจะทำส่วนไหนก่อนก็ได้นะครับผมไม่ได้ฟิกนะครับ อ่าประมาณนี้อ่าอันนี้รู้สึกว่าหลังคามันตกนะครับผมก็จะงัดงัดมันขึ้นนิดนึงนะอ่า นี่ครับ อ่าก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับเราก็ ย้ายมามุมกล้องให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับเพราะว่ามันเริ่มมืดแล้วนะครับอ่าเพื่อนๆจะได้เห็นด้วยกัน อ่าว่าเนี่ยมันมืดแล้ว นะครับ ก็ต้องทำนะว่าน่าจะได้แค่ล็อกนี้นะครับเท่าที่ผมทำนะครับสำหรับวันนี้ นะครับ กว่าจะขนไม้นะครับกว่าจะอะไรอีกนะครับก็ได้แค่สองล็อกครับทำวันละนิดวันละหน่อยนะครับอ่า ไม่ได้เร่งไม่ได้รีบนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ก็อย่างว่าครับเศรษฐกิจไม่ค่อยดีครับแล้วก็เรื่องโรคด้วยนะฮะก็เลยมีปัญหานะครับ ประมาณนี้นะครับผม เอาละครับผมก็นะฮะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เป็นภาพนะครับก่อนจะทำนำมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่าเนี่ยครับทำสองล็อกนี้นะครับผมแล้วก็พอดีวันนี้มันมืดแล้วเนาะ นะครับ อ่า ก็เลยได้ไม่มากนะฮะได้แค่สองล็อกนะครับ ก็อย่าลืมนะครับผมก็ก่อนจะจบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับฟาร์มของเราด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ มีภาพทิ้งท้ายสมาชิกใหม่ด้วยนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม